โทรบอกพี่โหน่งว่าไม่ทัน
พี่โหน่งเหรอคะ
อย่าไม่ได้กด กดก่อนอ้าวทำไมเงินไม่ออกอ่ะ
โถกล้องพยายามเนาะ
คุยบอกพี่โหน่ง
ฮัลโหลคุณปัญญาเหรอคะ
โอ
ขอสาย้พี่โหน่งหน่อยได้ไหมคะ
เล่นเป็นยาเลย อันนี้ครัวครูน้อมแน่เหรอ
น้อม
ไม่ใช่ครัวคุณต่อยเหรอ
ไม่ใช่อะเขาไปออกรายการ
อ๋อ
นี่เล่นหลายอันแล้วนะวันนี้มีทั้งคุณตาคุณต่อยเลยนะ
ผมเล่นแต่พี่ต่อยผมไม่ได้กล้าเล่นพี่ตา พวกผมไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็ทำให้สถานที่ท่องเที่ยวเขาจำเหมือนกัน จำว่าจะไม่ให้มาอีกเพราะพูดเขาแปะข้างหน้าเลยคุณน้องครับเมื่อกี้สั่งละ
หนูเอาไปเลยหนูจะกินอะไรหมิวหยิบไปเลยหยิบไปเลยลูก
โอ้โหกินอะไรหยิบไปเลยด้วยเป็นหนูอะถ้าเป็นหนูอะ
ถ้าเรา
ก็ซื้อสิครับ เออไม่พกตังค์เลยเนี่ยนะ
เออ จะขอทุกอย่างไม่ได้นะ
ทานอะไรดีครับ
อืม
โอ้ยเสียงเพราะมาก
ถามหนูถามหนู
เออเสียบรรยากาศจริง
แต่ส่วนใหญ่พี่อยู่ที่นี่ใช่ไหมส่วนใหญ่เลยถ้าไม่ถ่ายรายการอ่ะ
ถ้าไม่ได้ถ่ายรายการ
ถ้าไปถ่ายรายการอยู่นี่
อืม
ใช่นี่ถ้ารู้ว่ามาก็ไม่อยู่เนี่ย
รีบหารายการลงเลยอะ เลทมากแล้วนะ
เลทอีกแล้วเหรอทำไมพูดถึงเรื่อง
คุณเลทแต่อะคุณเลทตลอดเวลา
ไม่เลทนะ
นี่กี่โมง
สิบเอ็ด
นัดไว้กี่โมง
สิบเอ็ดโมงไปไหนวะ
เห็นบอกว่าจะพาไปคาเฟ่
เอาสารแหน่พูดอีกแล้ว
พี่โหน่งไม่อยู่
เขาอยู่
ไม่อยู่
ทำไม
เขาอยู่กี่โมง
เขาอยู่บ่าย
แล้วนัดเขากี่โมง
บ่ายบ่าย
บ่ายโมงต้องอยู่ที่สวนแล้ว
อุ้ยวุ่นวายเนาะ
เอา
อ่ะโทรก่อนไหมเช็คก่อน
มึงโทรไปบอกพี่โหน่งก่อนเลยว่าไม่เข้านะ โทรบอกพี่โหน่งว่าไม่ทัน
พี่โหน่งเหรอคะ
อย่าไม่ได้กด กดก่อนอ้าวทำไมเงินไม่ออกอ่ะ
โถกล้องพยายามเนาะ
คุยบอกพี่โหน่ง
ฮัลโหลคุณปัญญาเหรอคะ
โอ
ขอสาย้พี่โหน่งหน่อยได้ไหมคะ
เล่นเป็นยาเลย
ต้องโทรจะหาเจ้าของบริษัทก่อนดิพี่ตาปะคะ
เฮ้ย เล่นเป็นเพื่อน
ฮัลโหลพี่หม่ำปะคะ
หม่ำก็มา
พี่ตุ๊กกี้รับสายเหรอคะ
ตุกกี้
พี่ตุ๊กกี้ด้วยไง
ถ้าตุกกี้เดี๋ยวคุยเองอะไรล่ะตุกกี้เหรอ
โหน่งมากี่โมงโหน่ง
โหน่งมากี่โมงพี่ พี่โหน่งมากี่โมง
อุ้ยตายแล้วเธอร้านนี้เขาเป็นแฟนคลับนะรู้ป่ะ
วันนี้คือร้านอาหารนี่ครัวครูน้อม
ครูน้อยเอ้าสรุปครูน้อมเหรอ
น้อมครัวครูน้อมครัวครูน้อมโฮมสเตย์เป็นโฮมสเตย์ด้วย
เป็นโฮมสเตย์ด้วย
อันนี้ครัวครูน้อมแน่เหรอ
น้อม
ไม่ใช่ครัวคุณต่อยเหรอ
ไม่ใช่อะเขาไปออกรายการ
อ๋อ
นี่เล่นหลายอันแล้วนะวันนี้มีทั้งคุณตาคุณต่อยเลยนะ
ผมเล่นแต่พี่ต่อยผมไม่ได้กล้าเล่นพี่ตา
เผื่อพี่ตาแบบเอ้ยสองคนนี้ตลกอ่ะไปเลยเวิร์กพอยต์ เดี๋ยวเราสวัสดีครูน้อมก่อนไหม
นี่คุณอ้าคุณน้อม
คุณครูน้อมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ
จริงๆ
คุณน้อมเชิญนั่งครับ
จริงๆหนูมาหลายครั้งแต่เหมือนเพิ่งเจอครูน้อมครั้งแรกที่เป็นเป็นตัวจริง
นะคะเชิญนะคะ
อ่าอุ้ย
อยากจะให้ลองชิมอาหารที่ร้านว่ารสชาติเป็นยังไง
ปลา
หนู
นะคะ
เห็ด
สิ่งสิ่งหนึ่งที่เข้ามาแล้วรู้สึกได้คือเหมือนมาบ้านคุณแม่ผู้ใหญ่คนนึงแล้วคุณ
ปลาเห็ด
อ่า
ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งอ่ะรอต้อนรับเราอยู่อ่ะ
ทำอาหารไว้ด้วยมัน
เออ
หน้าตาอาหารมันจะไม่เหมือนตามร้านอาหารทั่วไปรู้สึกไหม
ใช่ใช่ค่ะอันนี้อะไรอันนี้อะไรคะ
อันนี้ไก่บ้านรวนปลาร้า
ไก่ ลวดปลาร้า
กินไม่ได้เอาออกมาเล
ค่ะ
ไม่เป็นไรคุณกินไปสิ
ยฉันกินได้
ค่ะก็
ต้มยำ
อันนี้ต้มพะเล้งค่ะ
พะเล้ง
พะเล้งคือ
พะเล้งคือขาหมูตุ๋นเหมือนพะโล้แล้วก็ไปทำต้มยำนะคะ
นี่นี่ขาหมู พะเล้ง
พะเล้ง
ค่ะ
ก็คือเอาพะโล้ไปทำเล้ง
ค่ะใช่รสชาติจะมีเพิ่มเปรี้ยวเพิ่มเผ็ดนะคะ
เออ ครับผม
หนูว่าไม่ไหวแล้วค่ะหนูต้องกินละ
ต้องชิมเลยค่ะ
โอ้ตายละสะอาดมากดูสิมีการสวมใส่
ถุง
ถุงพลาสติก
ข้าวหนึ่งโถ
ใส่ถุง
ใส่ถุงด้วยนะคะเอาอะไรก่อนดี
คุณต้องกินนี้
ข้าว
จริงๆเป็นคนที่ชอบหนังไก่ค่ะชอบกินหนัง
ค่ะ ลองชิมนะคะอร่อยค่ะเหนียวหนึบหนึบมา
นี่ คุณขาดูค่ะเหนียวหนึบๆเป็นไก่อะไรคะคุณแม่
ไก่บ้านไง
ไก่บ้านค่ะไก่บ้าน
ไก่บ้านนะคะอุ๊ย
เวลาคุณน้องพูดฟังสิเนี่ยนักเรียนไม่ทำไมที่เรียกคุณน้องเพราะว่าคุณครู
มด
เป็นครูค่ะ
คุณครูสอนวิชาอะไรครับ
กพอการงาน
กพอการงานพื้นฐาน
กล้องไหนกล้องไหน
พื้นฐานอาชีพค่ะ
อาชีพ สมัยนี้ยังมีอยู่ไหม
ยังตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะการงานค่ะ
ไม่มีเลยใช่ไหม
ระหว่างที่เขาคุยกัน
ถ้าสมัยเราสมัยผมก็กพอก็จะมี
โทษนะคะ
ลองชิมสิคะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยมากเลยใช่ไหมฮะต้องทานเยอะๆนะคะเดี๋ยว
มัน มันมีความนัวแล้วมันเข้าไปในเนื้อไก่อ่ะแล้วไก่มันเหนียวแบบพอดีอะค่ะ
ใช่ หนึบหนึบนะคะ
โอ้โหอะไรเอ่ยหนูแมวเหรออ๋อปลา
ปลาอ่าอันนี้ปลาทับทิมสมุนไพรนะคะอันนี้เคี้ยวได้หมดเลยจะกรอบแล้วไม่ซึมซับน้ำมันนะ
อือ
ใหญ่มากแล้วดูแห้งแบบไม่มีน้ำมัน
คะจะนั่นเลย แห้งแห้งไม่ไม่ไม่ดูดน้ำมันต้องมีเทคนิคในการทอดนะคะ
ปลากายเหรอครับ
เนื้อปลากรายแท้เลยเหนียวหนุบไหมคะ
เหนียวเหนียวนึบเลย
หือ
อืม
ดีไหม
ดีปลาเห็ด
ปลาเห็ดดี
ปลาเห็ดอ่า
ขอชิมชิ้นหนึ่งชิ้นเดียวขอชิ้นเดียว
ค่ะ
ขอชิ้นหนึ่ง อ่า
หนึบเลยครับ
แต่ถ้าพี่โหน่งชะชะช่ามาจะชอบตัวนี้ค่ะมาทีไรปลาเล้ง
พี่หยงชอบมันนี้ พะเล้ง
คุณน้องเปิดมานานนะคะ
เปิดมาได้ยี่สิบสี่ปีแล้วค่ะ
อาแสดงว่าเปิดก่อนที่คุณครูจะเกษียณ
โอ้
ใช่ค่ะถ้าเกษียณคือเกษียณห้าเก้า
อืมแต่ยังดูแข็งแรงอยู่เลยคุณน้อม
ค่ะ ต้องพยายามแข็งแรงไว้ <laughs> อันนี้
เนาะ
อืม
แกงคั่วหอยขมนะคะ
อืม
อันนี้ก็หากินยากนะถ้าไม่ได้แบบว่ามันเป็นเมนูค่อนข้างโบราณอ่ะ
ใช่
แล้วต้องถึงจริงด้วยนะ
ใช่
อือหือ
ถ้าสมัยก่อนจะหากินแกงคั่วหอยขมต้องไปบางลำพู
ค่ะหายากหายากลูกค้ามาทุกโต๊ะจะสั่งค่ะ
ทอดมันหรือปลาเห็ดเนี่ยอร่อยมากเลยอ่ะ
อ่า ลองชิม
นี่ถ้าเกิดว่าเสาร์อาทิตย์คนแน่นเลยไหมครับเพราะผมเห็นมีห้องจัดเลี้ยงด้วย
เสาร์อาทิตย์แน่นค่ะ ก็มีโทรมาจองใกล้ๆของเราเนี่ยนะคะก็จะโทรมาสั่งอาหารเรา
กิจกรรม อืม
จะมีทุกสัปดาห์
พวกพวกรีสอร์ทต่างๆใช่ไหม
พวกรีสอร์ทค่ะ
แล้วถ้าเราจะมาโฮมสเตย์เนี่ย
เออถ้าผมจะมาโฮมสเตย์คุณน้องบ้างครับ
เออทำยังไงอะคะ
โฮมสเตย์มาที่นี่ก็โทรมาบอกว่าวันไหนโทรก่อนล่วงหน้าแล้วก็รับเป็นคณะอ่าล็อกไว้
ล็อกไว้ให้ ถ้า
อืม
เลยค่ะ
เป็นโฮมสเตย์ผมมันทำอะไรได้มั่งเล่นน้ำ
เล่นน้ำนะคะแล้วก็มีอาหารอ่ามีครบพักที่นี่แล้วก็มีคาราโอเกะให้ร้องสำหรับเฮฮาปาร์ตี้กันนะคะ
มีอาหารเนี่ยอาหารไม่ต้องห่วงเลย อืม ครับผม
หูพึ่งหู
อ่า
ถ้าใครจะทำกิจกรรมอื่นอย่างเช่นไป
พึ่ง
เอ ที วี ไปล่องแก่งก็ได้ติดต่อให้
อ๋อบอกค่ะเราก็ในหาเพราะว่าเราอยู่ในชมรมธุรกิจและบริการการท่องเที่ยวของจังหวัด
เลิศ
เนี่ยอย่างเงี้ยดี
ค่ะ
เวลาที่
เราจะมีเครือข่ายของเรานะคะ
ใช่ผมว่าเป็นเครือข่ายแล้วก็กระจายรายได้
ค่ะค่ะ
ใช่ แล้วก็มาที่นี่ก็ใกล้มาก ขออนุญาตชิมหอยขมได้ไหมพี่
ค่ะ
ไม่ไม่ได้มีใครห้ามนี่ครับ
หอมด้วยนะ
เนี่ยเนี่ย หอมค่ะ
ถึงแม้หอยจะขมแต่หอมนะครับ
<laughs> มีมุก มีมุก
อร่อยมาก
<laughs>
คือเครื่องอะถึงแล้วก็ความเผ็ดกำลังดี แล้วก็ไม่หวานเกินไป นี่คือสิ่งสำคัญ เพราะบางที่ทำหอยขมหวาน
แกงคั่วใช่ไหมแกงคั่วมัน
ค่ะ
ใช่
ก็ต้องติดหวานไหม
ค่ะ
แต่นี้ไม่หวานเลย ดีแต่จริงๆถ้าหมอก้องมาต้องทำรสจัดค่ะ
อาค่ะ
ไม่ค่ะ
หมอก้อง
เขาเป็นคนจัด
ถ้าผม
ปากเขาจัด
จริงจริงๆถ้าผมมาถ้าคุณน้อมรู้เป็นผมคุณน้อมเนี่ยจะเอาอาหารทั้งหมดเนี่ยบดใส่เป็นเม็ด
<laughs> <laughs> แล้วลองชิมที่เป็นเส้น ๆ เนี่ย อร่อยไหม รสชาติเป็นยังไง
อ่าเส้นๆนี่คือกระชาย
กระชายเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อืม
คือเคี้ยวได้หมด
กล้อง react บ้าง กินแบบเอาจริงเอาอิ่ม
react ธรรมชาติไม่ได้
<chuckles>
over ไง
มันมันอร่อยไง มัน
อร่อยแต่ไม่ต้องโอเวอร์
เปรี้ยว เห็นปะ
<laughs>
ว่าเพื่อนตลอด
นะเราเราต้องธรรมชาตินะคุณน้องนะเพราะเราอยู่ธรรมชาติ
ธรรมชาติ ค่ะ
อร่อยมากอ่ะ
ถ้าอร่อยต้องทานให้หมดนะคะถ้าไม่หมดถือว่า
ผมชอบ
เอ๊ะ
ถือว่าไม่อร่อยจริงเนี่ยเหรอแต่คุณน้อมจานใหญ่มากนะครับคุณน้อมครับ
สงสารอา ทำให้เราส อ่าที่นี่จะจานใหญ่
อันนี้อร่อยจริงอันนี้นี่นี่
อ่ากระชาย
จริงๆนี่คือเมนูที่คนต้องสั่งเป็นเมนูแนะนำใช่ไหมคะ
สั่งมาทุกอ่า ใครมาต้องสั่งเลยปลาสมุนไพรเป็นตั้งแต่เริ่มแรกเราเปิดร้านนะคะ สูตรนี้เราคิดของเราเอง
ไม่ผมชอบความความ herb ของเขาอะความความสมุนไพรที่มันตีขึ้นจมูกอะ
ค่ะ อาใช่ค่ะ ค่ะ
พะเล้งค่ะ
เป็นไง อร่อยต้องทานให้หมดเลยนะ
เดี๋ยวแกจะกินคุณแพตตี้จะกินไม่ให้เหลือแม้แต่จานเลยครับ
ค่ะ
เกินไปค่ะ
ขอ
อันนั้นนะคะดิฉันเป็นคนอยู่อืมอร่อยจริงพะเล้ง
ขอน้ำด้วยน้ำน้ำ อา พะเล้งค่ะ
รสนัวอือพะเล้งดี เข้าใจแล้ว เป็นอาหารที่
อาหารบ้าน ๆ
รสชาติบ้านๆ แต่ว่าบ้านๆแบบเรากินอ่ะ มันก็เลยถึงเครื่องแซ่บแล้วก็เข้าปากอะค่ะ
อีอาหารบ้านๆนี่แหละหากินยาก
ผักนี้ก็ใช่ใช่ว่าง
ร้านอาหารอยู่กรุงเทพไม่มีอ่ะ
ค่ะ
ไม่มีแน่นอน
เครื่องเครื่องอย่างเครื่องกระชายมันไม่ถึงเมนูมีแต่เครื่องกระชายมันไม่ถึง
แล้วน้ำแล้วน้ำจิ้มรสชาติเป็นไงคะ น้ำจิ้ม
ดีมากค่ะ คือหนูชอบตรงที่มีความโดดของความหอมอะมะนาว
ความหอม ค่ะ
แล้วก็มะนาวเปรี้ยว
ใช้มะนาวแท้อา
คือเรื่องของวัตถุดิบ
วัตถุดิบใช่
คือเรื่องของวัตถุดิบ
เราไม่แบบว่าประหยัดว่ากระเทียม
อ่าไม่
อะไรเงี้ย เราใส่ให้ได้เต็มที่ค่ะ
อ่ะแล้วเกิดว่ายังหน้ามะนาวแพงนะครับครู
ค่ะ มะนาวแพงก็ต้องใช้
ก็ต้องทำ
ต้องทำค่ะ ลูกค้ามาแล้วเดี๋ยวเขาจะถามว่า เอ๊ะ รสชาติทำไมเปลี่ยน เราต้องใช้สูตรของเราค่ะ
ผมเห็นหน้าคุณนอมแล้วผมนึกถึงผู้ใหญ่ที่ผมคนหนึ่งที่ผมรักมากเลยอะแม่หนูชลำพี
ใคร อาอ้อ
อืม
เป็นไงคะ
คุณแม่รู้จักไหม
ไม่
คุณแม่คล้ายแม่หนูชลำพีมากเลย
อ๋อ
แม่หนูชลำพีบริษัทชลำพีอ่ะ
ค่ะ เป็นผู้จัดใช่ไหมคะอืม
คุณน้อมคล้ายมากแล้ว
ค่ะ
บุคลิกด้วย
แม่หนูเป็นคนใจดีมากเนี่ยเห็นแล้วจะเนี่ยต้องเข้าไปกอดกันนะถ้าเจอแม่หนูนะ
อืม
อ๋อ
แต่อันนี้เดี๋ยวเข้าไปกอดแล้วคุณน้อมหาว่าตบซับ
<laughs> ไม่เพราะปกติกล้องเวลากอดปุ๊บกล้องจะรูดรูด
<laughs>
รูดมาแม่ตอนนี้
รูด
<laughs>
แม่หนูไม่เหลืออะไรแล้วนะ
ใช่ <laughs>
อืม เราเลยว่า
อืม
เป็นไงคะ
ผู้ดี
หืม
ผู้ดี
พูดดีไหม
ผู้ดี
หอยขมพูดดี
อืม
และไม่หวานเห็นไหม
เขาเรียกอะไรมันนวล
นวลเลยค่ะ
รสมันนวลอ่ะ
แต่อันเนี้ยพูดไม่ดีแล้ว
จริงๆรสรสมันนวลแล้วหอยกรึบมากเลยค่ะ
ค่ะ
พวกผมไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็ทำให้สถานที่ท่องเที่ยวเขาจำเหมือนกัน
อือฮึ
จำว่าจะไม่ให้มาอีก
<laughs> เหรอเนี่ย
เขาแปะข้างหน้าเลยคุณน้อง
ค่ะ
คุณน้อมขาแต่มันอร่อยจริงๆนะคะหนูพูดแบบ
ค่ะดีใจค่ะได้ยินคำนี้เราก็เป็นปลื้ม
แนะนำเลยถ้ามาก็คือเมนูนี้นะตามที่เราได้ทานต้องลองต้องสั่งทุกเมนู
อันนี้พี่โหน่งสั่งตลอดใช่ไหม
คนเมื่อกี้ไปยืนรอรับเรา
แยกความแยกความต้มยำก่อนนะ
อืม
ต้มยำถึงมาก
ใช่รสอะ
รสจัดแล้วมันมีกลิ่นพะโล้ติด
ถูก
ใช่
มันเลยเป็นพะเล้ง
มันแปลกอ่ะใครคิดเมนูนี้ครับ
นะ ผู้ใหญ่เก่ง
ผู้ใหญ่เก่ง
ค่ะ
ผู้ใหญ่เก่งขอโทษนะ
นี่นี่ผู้ใหญ่เก่งเชิญ
ผู้ใหญ่อ๋อนี่ผู้ใหญ่เก่งขอโทษนะครับผมขอเดานะผู้ใหญ่เก่งดื่มเหล้าไหม
อืม
เรียนครับ
มันแน่นอน มันแน่นอน
เท่าที่เคยเห็นแล้วไอ้มิกอย่างเงี้ยคนกินเหล้าอ่ะทำอาหารอย่างเงี้ยเก่งมาก
มันต้องรสจัด
ครับเพราะว่าเมนูนี้มันเกิดขึ้นตอนช่วงของตอนโควิดร้านต้องปิด แล้วก็เราก็เลยมองว่าเรานั่งนั่งอยู่คนเดียวกันในร้าน แล้วก็นั่งดื่มไปไม่รู้จะเอาอะไรก็ไปเปิดตู้เย็นมีอะไรบ้างอะไรบ้างแล้วก็มา mix
เนี่ย
จริง
อีกคนที่ผมที่ผมเห็นและชัดเลยนะพี่ชาคิด
อ๋อใช่เป็นคนแบบนั้นเลยชอบ
พี่คิดจะชอบหาของในตู้เย็นแล้วมาทำแล้วอร่อย
อร่อยจริง
เขาคือแบบคน
คนกินเหล้าเนาะ
คนกินเหล้าอ่ะ
ลิ้นถึง
ตอนช่วงปีใหม่ขายดีมากค่ะดีมากใครสงสั่งมาเป็นของฝาก
หนูต้องสั่งกลับบ้านแล้วล่ะพะเล้งเนี่ย ดีจริง
เออแปลกแปลกแต่อร่อย
แปลกจริงแบบอร่อยปกติลูกค้าเข้าเนี่ยร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะคะ
ค่ะ อ๋อแปดโมงครึ่งร้านเปิดแล้วค่ะ
ค่ะ
แต่ครัวปิดก็สองทุ่มครึ่งแต่ลูกค้านั่ง
อ่า
อยู่ต่อ
ทานได้ยาว
ลูกค้าจะเยอะช่วงวันไหนคะ
วันหยุดศุกร์เสาร์เสาร์นี่จะแน่นศุกร์ยังเป็นรองค่ะแต่สัปดาห์นี้ศุกร์ก็มีโทรจองเข้ามาละ
อ๋อ
คือวันศุกร์คนออกมาเที่ยวกันมันก็ยังได้อยู่เนาะแล้ววัน
อืม
ค่ะ
เสาร์นี่คือพร้อมแล้ว
ใช่ใช่
แน่นเลย
คือจะบอกทุกคนเลยนะว่าอร่อยจริงอร่อยแบบไม่จกตาที่กินเข้าไปคือมันได้ความแบบคมของอาหารน่ะหนูจะใช้คำนี้ตลอดเลยอะ
เออใช้คำดี
อ่า
คมอาหารมันคม
รสชาติมันรสมันชัด
มันชัด
อันนี้เขาเรียกอันนี้ครับถ้าภาษาไทยเลยเขาเรียกสับพรส
เออสับพรสก็
อ่าฮะ
คือมันครบอ่ะครบทุกรส
คือ อ๋อแต่อย่างพะเล้งนี่จะมีตลอดไหมคะคุณครูน้อง
มีตลอดค่ะพะเล้งมีตลอด
รส ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่มาจากกรุงเทพก็จะรู้อยู่แล้วล่ะเพราะเป็นร้านดังเนาะหนูหนูถือว่าเป็นร้านดังเพราะ
ค่ะ
search ปุ๊บอาหารอร่อยนครนายกขึ้นเลยนะคะ
คุณน้อม
ขึ้นเลยเหรอคะครูน้อมเองเรื่องนี้ไม่รู้เรื่องเลยจะมีแต่ลูกชาย
ใช่ค่ะครูน้อม
เด็กๆต้องเป็นเด็กๆ
อ่า
ใช
รุ่น่นี้จะไม่รู้เรื่องเขาก็จะถามว่าเอ๊ะได้เปิดได้ดูอะไรไหมเราก็บอกไม่เคยดู
พี่เก่งพี่เก่งส่วนใหญ่พี่เก่งจัดการหมด
ค่ะพี่เก่งจัดมอง
ก็ฝากนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยแวะมาเลยฝากด้วยนะคะกับครัวครูน้อมโฮมสเตย์ครูน้อมฝากได้เลยนะคะ
เรียนเชิญนะคะครัวครูน้อมโฮมสเตย์นะคะเราจะเป็นอาหารไทยๆพื้นบ้านนะคะถ้าใครเข้ามาแล้วก็จะต้องมารอบสองรอบสามนะคะเพราะมันมีครบจบอยู่ที่นี่เลยนะคะไม่ว่าจะด้านบรรยากาศด้านอาหารด้านที่พักคาราโอเกะและลงเล่นน้ำค่ะ
เน่
อ่า
อีกสำคัญที่คุณน้องไม่พูด
เธอ
คือคุณน้องพูดแต่บรรยากาศ แต่ feel อ่ะ
อืม
เหมือนมาอยู่บ้าน
เหมือนมาอยู่บ้านจริงๆเหมือนเหมือนเดินมาแล้วมาเจอผู้หลักผู้ใหญ่
<laughs> ค่ะ
แค่ย้ายที่นอนอ่ะ
จริงๆเหมือนมา เออเหมือนอยู่บ้านจริงๆแต่อันนี้ยี่สิบสี่ปีหนูจ๋า
อืม
เนาะครั้งหน้าเราอาจจะได้มาพักนะคะเดี๋ยวดูว่าครั้งหน้าเราจะได้มาโอเค
ยินดี
ค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ตรงนี้นะใครที่อยากมานะคะแล้วก็ฝากบอกคุณครูน้อมด้วยว่าดูเที่ยวไปเที่ยวมาแล้วก็มาค่ะเผื่อคุณครูน้อมจะแถมกระชายเพิ่มให้โรยเพิ่ม
<laughs>
<laughs> โรยเพิ่ม โอเคค่ะนะมากันนะคะ นี่ร้านคาเฟ่เขาเนี่ยเขาทำเป็นเรื่องเป็นราวนะคุณเห็นไหมเนี่ยยิ่งใหญ่เยอะแยะไปหมด
มันเป็นที่พักเปล่า
เข้าทางนี้ได้ไหมร้อนไปหมดแล้วเนี่ย
มันเป็นที่พักหรือเปล่า
ไม่มันเป็นที่พักด้วยเหรอ
เป็นเหมือนที่พัก
อ๋อมีที่พักด้วย
ใช่บอกเป็นที่พักเหมือนนี่ไง
นี่เมนูสำหรับผู้หญิงนะ เม
Blue Orange Smoothie
เมนูประจำเดือน
ทำไมอ่ะ
ก็มันประจำเดือนไง
ผู้หญิงต้องกินเหรอ
เจ้าของร้านอยู่ปะ
อยู่หรือเปล่า
อยู่
พี่หนุ่มมาเหรอ อ๋อไม่เพราะยังไงต้องเอานี้ไปฝากเขา
เฮ้ยเรา ใช่ปะเราไปสั่งก่อน
บอกคุณน้องฝากมา
เธอว่าเราจะกินของหวานได้อีกปะ
ผมกินได้เพราะมันเป็นน้ำ
มือมันสั่นๆยังไงไม่รู้อะ
ไม่ไม่น้ำตาลตกเยอะเหรอ น้ำตาลน่าจะเกินแล้วมั้ง
ตาลเกิน
เอ้ายังไงอะนะ
มา
จังหวะเขาดีดีเนาะ
โหน่งอเมริกาโน่นะครับ
โหน่งอเมริกาโน่ครับ
ทำไมถึงต้องโหน่งอเมริกาโน่เหรอคะ
อ้าวมันก็เป็นชื่อเมนูอ่ะ
ชื่อเมนูของพี่โหน่งเขาจะกินกาแฟรสชาติเนี้ย
มีเมนูแนะนำ
อ๋อมันเป็นกาแฟรสชาติของพี่โหน่งเหรอ
ใช่ถูกต้องครับเป็นรสชาติของพี่โหน่ง
อ่า
ก็
ก็เลยตั้งเป็น
โหน่งอเมริกาโน่
แล้วก็เมล็ดก็คือต่างหาก
ค่ะถ้าเรากินอีกจะเป็น
มา
อ้าวสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
อ้าว
นี่คะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยมาแล้วนี่ไง
เจ้าของร้าน
พี่โหน่งคะมีคนฝากของมาให้
มีคนฝากของมาให้พี่โหน่ง
เนี่ย
อะไรนะฮะกบเหรอ
อ่ะดูก่อนดูก่อน
ไม่ใช่เมื่อกี้ไปร้านคุณน้อม พี่เก่งฝากมาเขาบอกว่าพระเล้ง
อ๋อพี่เก่งของคุณน้อมไอ้พอเล้ง
พะเล้งเป็นไงคะพี่ต้องกินตลอดเหรอคะ
ไม่ได้ถึงตลอดนะแต่มันคือมันอร่อยฮะ
เขาฝากมาเลยค่ะ
จริงๆมันก็คือต้มยำขาหมูนี่แหละ
ใช่
แน่ใช
พี่ครูน้อม่มาแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดจะมาหาพี่โหน่งให้ฝากให้พี่โหน่งด้วย
อ่างั้นผมฝากให้ผู้ใหญ่เก่งอีกทีนะ
เพื่ออะไรเอ่ย
<laughs> ตอบแทนน้ำใจ
เอานี้ไปทำอะไรกันมาเที่ยว
มา
มาเที่ยวนครนายกพี่
มาเที่ยว
อ๋อเมื่อกี้เห็นผู้จัดการโทรบอกว่าเอ๊ะคุณหมอเขาจะเข้ามา
คุณหมอจะมาตรวจสุขภาพด้วยค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่
เออเหรอ
โอ้ยพี่ต้องตรวจตัวเองแล้วอ่ะฟาดมา
อ๋อตอนนี้ยังตรวจไม่ได้เลย
ฟาด
กินเหล้าทุกวัน
ฟาดมายงชิดไปเยอะมากพี่นครนายกพี่
ร้านพี่นี่เอ่อมีอะไรเมนูแนะนำไหมคะแต่คนนี้เขาสั่งอเมริกาโน่โหน่งไปแล้ว
ผมสั่งไปแล้วอเมริกาโน่เขาบอกว่าเป็นสูตรพี่โหน่ง
มันมีอเมริกาโน่ แอฟริกาโน่
นี่
แอฟริกาโน่นี่คือ
แอฟริกาโน่นี่เป็นสูตรรัศมีแข
ไม่ใช่
คือคุณเท่งเข้ามาแล้วเขาบอกว่าเขามาสั่ง
พี่เท่ง
แอฟแอฟริกาโน่
เขามีแต่อเมริกาโน่
แมวกูไม่กินอเมริกา
แอฟริกาโน่
แอฟริกาโน่
ทีนี้เราก็ขอเวลานิดนึงบอกเดี๋ยวจะลองทำให้ดู
เดี๋ยวทำให้
แล้วเราก็มีแล้วสูตรนี้คือแอฟริกาโน่ของคุณเท่ง
และมันเป็นยังไงอ่ะเอาเรามาเลยดีกว่า
มันก็รสชาติมันคืออ้านี่เห็นไหมคุณหมอยังลองเลย
เอามาเลย
จัดไป
อันนี้ครัวคุณน้อม
ครัวครูน้อม
เขาฝากมา
พาเล้งตอนแรกผมสงสัยว่าพาเล้งอยู่วัดไหนวะ
ขาย
ไม่ใช่คนละ
ขายไม่หมดหรือเปล่าไม่รู้ขายไม่หมดหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> เดี๋ยวกลางวันอยู่
พี่หน่ง
เอาไปกินเองเก็บไปกินเองก่อนไงแต่ขายลูกค้าหมดไปแล้วไง
โอเค
มีอะไรอีกไหมคะมีอะไรคะแนะนำ
ขนมยังไม่มานะขนมจริงๆขนมจะมีขนมทำเอง
อ่า
ผมว่าหมดไปเสาร์อาทิตย์
อ่าปกติภรรยาผมจะทำเองทีนี้ก็ไม่ไหวแล้วนอนติดเตียงแล้ว
ใช่ไหม เดี๋ยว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 ไม่ขนาดนั้น
ฮะ ใช่เหรอ
ยังไม่ลุกเมื่อคืนเมาไม่ได้นอนติดเตียงอย่างนั้น
พี่
คือตอนนี้ยังไม่ลุกจากเตียงพูดผมพูดผิด
ติด ติดเหมือนเราติดเหมือนเราเลยอะ
ของเรานี่ติดจริงเดี๋ยวเราตัดขาด้วยเนี่ย
โอ้
พี่หลงเข้าร้านบ่อยเหรอครับ
ถ้าไม่ได้อ่านรายการผมจะอยู่ร้านเนาะถ้าอ่านรายการผมก็ไม่ได้อยู่ร้านแล้วก็จะมีผู้จัดการพิชาติเขาดูแลเพราะว่าเขามาดูแลประกันของเขาด้วย
อืม อืม เชิญครับเชิญครับ ไปข้างหน้านี้ใช่ไหม
เขาขายประกันใช่ด้วย
ใช่
แล้วห้องพักนี่มีทั้งหมดกี่ห้องคะพี่
ทำไมไม่เดินไปนับอ่ะทำไมไม่เดินไปนับอ่ะ
เออทำไมถามทุกเรื่องวะ
เออ
เออว่ะแม่งเอ้ย
น่าจะเดินไปนับไปอะไรมันจะได้รู้ไง
ถามแม่งถามทุกอย่างไม่พึ่งตัวเองเลยอ่ะ
ไม่เอาอย่างนี้นะกูถามมึงแล้วทำไมเราไม่มานอนที่พี่เขาวะทำไมวะ
ไอ้ถามประเภทนี้ต้องน่าจะเป็นแบบให้พี่เป๊กมาสัมภาษณ์นะเราเนี่ย สิบเอ็ดห้องฮะ
แนะนำแนะนำสิบเอ็ดห้อง
อ่าเพราะเลขสิบเอ็ดเป็นเลขที่
อ่าสิบเอ็ดห้อง
ถูกครับพี่
ผมก็ชอบใช่ไหมเพราะว่าหนึ่งกับหนึ่งมันแบบ
อ่า
เออ
แข็งแรงไง
นี
เราอาจจะเป็นเลข่ที่ถูก
จริงๆบ้านเลขที่ตรงนี้คือบ้านเลขที่หนึ่งนะเก่านะ
อ๋อ
มันเป็นพื้นที่เดิมแล้วพี่มาซื้อ
ตรงเนี้ย ใช่พื้นที่เดิมแล้วก็พ่อเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านเก่าพ่อสุดใจตอนนี้ท่านนอนอยู่ในโรงแก้วท่านอยู่ด้านบนคือที่ตรงนี้เป็นของพ่อหมดเลยแล้วก็ยก
อื
อ๋อ
ให้วัดแล้วพ่อก็เสียแล้วก็มรณภาพแล้วท่านบวชเป็นเจ้าอาวาส
ม ครับ
แล้วท่านก็นอนอยู่ในโรงแก้ว
อ
อ่า
อ๋อื
ม
แต่แต่ผมว่าตรงโค้งนี้ของพี่อ่ะมันเด่นนะ
ชื่อว่าหลวงพ่อสุดใจ สวยครับแต่คนมองไม่ค่อยบอกว่าเขาบอกว่าคือเหมือนคนมองไม่เห็นนะ
เนาะ
หนูเห็นแล้วนะ
เขาคนอื่นจะมองไม่เห็นว่าว่าเอ๊ะตรงเนี้ยสวยมาก
ตอนที่ยังไม่ได้ทำป่ะแต่พอพี่ทำออกมาแล้วผมว่ามันเด่นนะมันเห็นตั้งแต่แรกเลย
ใช่ครับ คือจะไม่ค่อยมีใครเห็นเลยว่าเอ๊ะ จะทำอะไร
อ่า
อืม
แต่ผมก็ว่าเจ้าของที่ก็ต้องก็ต้องเลือกคนที่จะมาดูแลด้วย
ใช่
นะเหมือนพ่อเขาก็เลือกว่าเอ้ยมาดูแลให้พ่อนะอะไรเงี้ยมาบูรณะมาทำนู่นทำนี่อะไร
แต่พี่
แต่ตรงนี้ดีค่ะ
ดิเมื่อวานเรามาเราไม่ได้แวะร้านพี่โหน่งเลยแต่วันนี้คนยังเยอะเลยอ่ะ
ใช่เพราะเมื่อวานวัน
อืม
เสาร์อาทิตย์คงแน่นเลยเนาะ
อะไรนะวันอาทิตย์อ่ะ
เมื่อวานเนี้ยเมื่อวานเยอะเลยฮะเมื่อวานยาวไปถึงตัวเมืองเลย
แน่นเลยอะ
เกินไปนะคะอันนั้นอ่ะ
รถติดเลยรถติดเลย
อันนั้น
รถติด
อันนั้นเกินไปจริง
ก็จริงแต่จริงๆเมื่อวานยาวไปติดนู้นเลยเขาไปงานเกษตรเลยว่ะ
พี่ชาติพี่ชาติพี่ชาติของน้องสองคนแล้วคนไหนสวยก็คือจ่ายครึ่งหนึ่ง
ๆอืม
เฮ้ย
แต
อัน่นี้
นี่สวยทั้งคู่ไม่ต้องจ่าย
เห็นแล้วมั้ง
อ้าวแต่ทำไมนี่จ่ายสองจ่ายเต็มอ่ะ
นั่นน่ะดิ
โอ้โหก็ดูสภาพสิก็ดูสภาพสิ ก็ดูสภาพสิก็ดูสภาพสิ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ครับเมื่อกี้สั่งละ
หนูเอาไปเลยหนูจะกินอะไรหมิวหยิบไปเลยหยิบไปเลยลูก
โอ้โหกินอะไรหยิบไปเลยด้วยเป็นหนูอ่ะถ้าเป็นหนูอ่ะ
ถ้าเรา
ก็ซื้อสิครับก็ซื้อสิครับ เออไม่พกตังค์เลยเนี่ยนะ
เออ จะขอทุกอย่างไม่ได้นะ
ทานอะไรดีครับ
อืม
อุ้ยเสียงเพราะมาก
ถามหนูถามหนู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออเดี๋ยวบรรยากาศจริง เอาใส่ติ๊บไปนี่เอา โอ๊ยไม่กินอะไรก็อย่ามานั่งกินกะไป
ไม่ได้บังอะไรเลยอุ๊ย
ออกไปข้างนอกไปตอนนี้แอร์ร้อนคนเยอะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลงเมกาโน่ได้แล้วครับ
ได้มาดิ
ต้องของพระเอกมาคุณหมอพระเอกมา
มาดิของผมจ่ายตังค์ย่างจ่ายเต็มนะพวกเราอะ
นี่เรา เดี๋ยวใจกินก่อนดิกินก่อน
อันนี้แอฟริกาโน่หรืออะไร
อันนี้
อันนี้มัทฉะลาเต้อันนี้
พี่โหน่งโหน่งเมกาโน่
โนอเมริกาโน่ครับนี่
อันนี้อเมริกาโน่แอฟริกาโน่มา
อเมริกาโน่
นี่แอฟริกาโน่
คืออะไรอ่ะเนี้ย
เอาลองทานดู
อันนี้คือรสที่พี่กิน
จะกินสองคนจะกินสองอันเลยเหรอ
ผมจะกินกาแฟเข้ม
ขอขอหลอดหน่อยได้ไหมคะ
เอ่อ
มันหอมอ่ะ
ลำไยอันนี้คั่วกลางหรือเข้มเลย
เข้มครับ
เข้ม
ฮะ
ของเราเป็นเข้มข้น
แต่ว่ามียังมีกลิ่นหอมอยู่เนาะบางที่มันมีแต่รสมันไม่
ใช่ เข้มแล้วหอมด้วย
เอาเอามือปล่อยมือหลอดดิ
อันนี้
หยิบหยิบทิ้งด้วย หยิบทิ้งด้วย
แล้วตีกูดังมากด้วยนะ
เมื่อกี้น้องเขาก็ทำตก
กูไม่ได้ตั้งตัวด้วยนะ
เห็นน้องน้องทำตก
เอา
อันนี้ไม่ใช่
เหมือนกัน
ไม่เป็นไร
หนูทำนะน้องเขาตกทำ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
มึงมึงแดงด้วยนะ <laughs> ดี
ก็แล้วแต่นะรสชาติก็คือหมายความว่าคน
ขอรอดอีกอัน
ให้ติ๊บนะ
เรามันก็
<laughs> ให้ติ๊บ
เฮ้ย
แต่มันเดือดร้อนหมดกล่อง
นับไว้ด้วยอ่ะ
ไหนชิมดิชิมดิ
ปกติไปทานที่ไหนไหมกาแฟแต่ก็ทั่วไปเนาะผมว่า
ทั่วไปใช่อุ้ยแต่นี้มัทฉะหอมมาก
ทั่วไป
อ้าวเราใช้ของดีฮะ
อืมน้ำแข็งเนี่ยเย็นทุกก้อน
ความหวานเลือกได้นะครับอันนี้จะ
โอ้
อันนี้ไม่หวานไง
ไปกินเบียร์ที่ไหนมาวะ
ความหวานเลือกได้ครับ
ดีว่ะอัน
บอกน้ำแข็งเย็น
เม็ดเม็ดกาแฟ
นี้ดีจริง
ทุกก้อน
คนละอย่าง
ใช่ครับ
อีนี่ก็สนใจเม็ดกาแฟจังเลย
ไม่อันนี้แอฟริกาโน่
เป็นไง
มันเข้มกว่าปะ
อ่ะ
มันเข้มขึ้นไปอีกอ่ะพี่
มึงส่ง
ก็ลองดูลองดู
พี่เท่งไง
ตอนนี้
นี่ใจสั่นแล้วเนี่ย
โอ้โห
ใจสั่นก็ต้องเดาใจสั่นก็ต้องเดา
แต่ละดอก
เปิดไปที่ไหนเดี๋ยวนี้ก็มีเนี่ย
แล้วอ่ะแล้วแล้วอย่างนี้พี่เท่งว่าไงพี่ใช่ไหม
ยังพี่เด้งยังไม่มายังไม่มา
อ๋อเลยยังไม่รู้ว่าแอฟริกา
อ๋อ
เขาสั่งไว้ว่าแอฟริกาโน่หนึ่งแก้วผมบอกงั้นต้องรอก่อน
โน่เป็นไง
อ่า
เออเดี๋ยวจัดให้
อ่าจัดให้
นี่วาง ดี
เพื่อเออเพื่ออะไรเพื่อเออเพื่ออะไร
มึงก็อ่ะเขามีน้ำใจแบ่งกิน
ลองชิมดูพี่
อ๋อ เอาเลยผมกินทุกวัน
ไปเถอะไปรบกวนพี่พี่โหน่งแล้วพี่โหน่งต้องรับที่ใครคน
ไม่รบกวนไม่รบกวนนั่งเลย
ไม่ใช่อยากจะไปดูห้องอยากจริงๆอยากจะดูห้องพักด้วยเพราะรู้ว่ามีห้องพักไงอยากดูเห็นมีสระว่ายน้ำด้วยอ่ะ
โอ้ แต่ต้องบอกว่ายังไม่ค่อยเสร็จดีนะยังไม่แบบ
อันนี้เปิดได้นะเท่าไหร่พี่
พี่ชาติเราเปิดเรายังไม่ได้เปิดเลยนะแต่
หืม
อันนี้ทดลองระบบเหรอ
ก็มีแบบ ใช่เราลองระบบว่า
พี่เรื่องจริงปะเนี่ย
พี่ดูสภาพไม่ใช่การทดลองนะ
ไปนอนแล้วเป็นยังไง นี่ก็ทดลองนี่ก็เหมือนกันนี่ก็ทดลองน้องเหมือนกัน
ยังไม่ได้เปิดแบบว่าเต็มแต่โซน
ใช่
ทดละ
คาเฟ่เปิดแล้ว
ใช่
อ่า
หมายถึงว่าที่พักยังไม่ได้เปิด
ที่พักนี่เปิดบางส่วนครับแต่หมายถึงว่าโซนกาแฟเนี่ยกับนั่งชิลเนี่ย
นี่คือยังไม่หมดเหรอพี่
โอ้โห
พี่ชาตินี่เขาอยู่ โฟร์เอส
ชาติชาติโชชิวโอ้คนละนั่นไม่ใช่ลุงชิน
ป่ะ
เดี๋ยว
นั่นชินอันนี้ชาติ
มึงอย่างนี้เหรอ ผลงานดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน
อ๋อนั่นลุงชิน
ก็มึงสร้างแต่ศัตรูเนี่ย
ไม่เกี่ยวแต่ชอบชอบเขา
กูพูดเล่น
ชอบไหม
พูดเก่ง
พูดเก่ง
เหรอคะ
คนนี้อย่างนี้เอาตัวรอดไปไหนก็ไม่ตกน้ำไม่ตกน้ำก็ไม่ตายตกไฟก็ไม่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 เป็นไร
ไม่ตายดี
อันนี้คือหมอดูแล้วนะ
เอาเอาตัวรอดได้
เอาสาธุก่อนสิพี่เขาให้พรอ่ะ
แม่นนะเนี่ย
เอาเอาตัวรอดได้
อืมน้ำตาลจริงใช่ป่าวะ
อะไร
น้ำตาลที่กูกินมายงชิดเมื่อกี้
น้ำตาลจริงดิ
ก็แสดงว่าไม่ไม่ค่อยได้ไปร้านอาหารแบบนี้หรือว่าร้านกาแฟแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ผมมาเที่ยวนี่พี่
ใช่
ผมมาล่องแก่งมา เอ ที วี
อ๋อ
และปกติจะไม่ได้แบบว่าถ่ายคาเฟ่อะไรอย่างนี้หรอกพี่แต่ว่าอยากอยากมาของพี่
ใช่
เหมือนนั่งคุยใช่ไหมเออนั่ง
ใช่
ใช่
คุยมันก็โอเคแต่ถ้ามันจริงจังถ่ายแบบจริงจังมันถือว่าก็เห็นทั่วไปแล้วใช่
อีกแบบหนึ่งใช่
อย่างนี้มันก็เหมือนแบบเรียวๆคนอยากดูแบบเนี้ยอ่า
แต่ส่วนใหญ่พี่อยู่ที่นี่ใช่ไหมส่วนใหญ่เลยถ้าไม่ถ่ายรายการอ่ะ
ถ้าไม่ได้ถ่ายรายการ
ถ้าไม่ถ่ายรายการอยู่นี่
อืม
ใช่นี่ถ้ารู้ว่ามาก็ไม่อยู่เนี่ย
รีบหารายการลงเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกเจอกันแล้วจำกันได้แล้ว
ไม่รู้แบบว่าผู้จัดการบอกช้าเลย
คือไม่ทันแล้วอะ
คือเข้ามาก็อ้าว
เขาโทรมาแต่เช้าผมก็ยังงงเงีย
เอาเอาแต่ว่าน้องมา
เออ อันนี้ว่าใช่อันนี้
น้องมาปุ๊บต้องรอเลยปะ
ได้นะฮะ
ถ้าเขามาต้องรอเลยปะ
ไม่ต้องรอเขาจัดการได้เลย เนี่ยทำงานเขาทำงานเงียบสบาย
และ
อ๋อไม่
เงียบ
ไม่เหมือนมึงไงพี่เขาพูด
ดูแลเขาดีด้วยเนาะสั่งอะไรก็ได้แล้วร้านเปิด
นี่มากันหลายคนนะเนี่ย
สั่งแค่สามแก้วเนี่ยนะ
ก็นี่ก็ยังจะพูดอย่างเงี้ย
ให้พี่ให้พี่โหน่งฝากหน่อยได้ไหมครับฝากร้านหน่อยได้ไหมครับ
ก็กำลังจะเปิดเป็นทางการนะครับอันนี้เราลองระบบทดลองระบบเกี่ยวกับร้านกาแฟแล้วก็ที่พักที่พักก็เหมือนกันก็เดี๋ยวอีกร้อนอีกสักนิดนึงนะให้เข้าที่เข้าทางอะไรเรียบร้อย
อ่ะมันมีทำไปแก้ไปไหมพี่ทั้งนั้นอ่ะ
มันจะเสียบรรยากาศไงถ้าเกิดว่าอะไรมันบังเยอะมันก็ทีละจุดทีละนิดทีหน่อยค่อยๆแก้
อืม อืม
ดูในไอจีบอกว่าเฮ้ยทำไมลองทำแค่นี้เหรอเล็กๆทำไมไม่ทำเยอะๆเลยขยายไปอีกล็อกนึง
อ่
อ่าไม่
อ่าอีกล็
า
พอ
อกอ่าอีกล็อกนึงปุ๊บเมียทีนี้เมียมาเฮ้ยอันนี้มันแค่ไปไปนู่นแล้ว สุดท้ายผมบอกว่าแค่นี้ผู้จัดการแค่นี้
เมียไปโน่น
เรียนไปโน้น
เมียไปนู่นเลย
จะมีใครอีก
ไม่มีแล้วเพราะสุดแล้วเพราะนอกจากเมียเหนือเมียไม่มีแล้วไง
เอ้ย
มันเลยสุดแล้ว
เหนือเมียไม่มีแล้ว
อ่ามันสุดแค่นั้นนะ
อืม
ถ้าวันไหนก็ตามมันขยายไปอีกให้รู้เลยว่า
ใครวะ
เออ
งั้นต้องเหนือกว่าเมียเรา
ไม่มี นี่แหละ ชอบอยากรู้ว่า
เนี่ยกระจกเนี่ยผมก็อยากทำเป็นของผมเองแล้วเอาการ์ตูนที่ผมชอบมาใส่มันก็เอาการ์ตูนชุดที่มันชอบมาใส่
อืม
อันนี้ไม่ใช่พี่ชอบเหรอ
ผมไม่ได้
ผมว่า ผมไม่จะถามเลยพี่หน่งชอบตัวไหนอ่ะ
จะถามว่า
ไม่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 ผมชอบตัวเดียวคือตัวนี้
อ๋อ
ไอ้ตัวที่สองนี่นับจากนี้ไปน่าตัวนั้นผมชอบ
เธอเหมือนตู้เสื้อผ้าไงของผู้หญิงเต็มของผู้ชายจะมีอยู่แค่นี้
เพราะว่าดูแบบมึงถ้าพี่หน่งชอบ
<laughs> ก็ไม่แน่ไง
ไม่แต่มันก็ให้ผมชั้นหนึ่งนะชั้นสุดท้ายข้างบนอ่ะ
นี่เหรอ
ไม่ใช่ข้างบนเลยคุณหมอ
ไว้อะไรได้อ่ะ
อะไร
ก็ไม่รู้มันให้ติดกระจกแล้วก็เอาตุ๊กตามาวาง
อะไรวะ
ผมว่าถ้าอย่างนั้นพี่ไม่ต้องเสียเวลาติดหรอก
โอ๊ย
พี่โหน่งชอบ Care Bear อย่างเงี้ย
ก็แค่แบบ
เนี่ย
ทำไมต้องเป็นนกอะพี่
นกกระจอกเทศมัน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 ดูแข็งแรงด้วยไง
ใช่ อ่า
อันดับแรกคือต้องบอกก่อนนะเมียชื่อนก
อืม
แล้วโลโก้เราจะไปเอาอะไรเอากบเอาเขียดเอาอ่ะ
ไม่ได้สิก็เมียเป็นนก
เออแล้วก็เลยแบบว่าเอ้ยหานกอะไรที่แบบนกแข็งแรงแข็งแรงหน่อยแล้วมันคนขี่ได้ด้วยมันวิ่งได้ด้วย
อ่า อ่า
กระจอกเทศ
อ่าก็คือนกกระจอกเทศมันก็ขายาวด้วยเวลาก้าวมันจะได้ก้าวให้ไกลๆ
อ่ามี
อ่
วิ่งให้
ความหม
า
ไกล
าย
เอ่อช่วงล่างมันแน่นคนขี่ก็ได้คนวิ่งก็ได้คอมันก็ยาวได้มองที่สูงสูง
อื
ใช่ไหมฮะมองแบบว่าไกลๆอะไรเงี้ย
มีความหมายนะจ๊ะ
เอ้ยมีลึกซึ้งมีความแบบว่าคิดลึกซึ้งว่ะ
ใช่ แล้วมันสวยนกกระจอกเทศมันก็สวย
แล้วเนี่ยทั้งร้านรู้เลยนะเนี่ยว่ารักเมียดูดินกทั้งร้านเลยเนี่ย
ไม่ใช่เอามาเปลี่ยน <laughs> ตอนแรกไม่ใช่ อาติดตามพี่โหน่งด้วยครับฝากด้วย
ค่ะฝากด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ตรงนี้นะจ๊ะ
แล้วเราจริงๆเราต้องขอบคุณมากเลยวันนี้ที่พี่โหน่งมาคุยพูดคุย
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
กับเรา
ขอบคุณนะคะพี่โหน่ง
ขอบคุณฮะขอบคุณ
จริงๆไม่คิดว่าอันจริงๆผมก็ไม่คิดว่าจะได้เจอพี่โหน่งนะแสดงว่าถ้าเกิดว่าจังหวะดีๆเนี่ยมาที่ร้านเนี้ยมันก็ทุกคนสามารถมาเจอได้
ค่ะ
ก็ผ่านไปผ่านมาแวะนะเชิญนะครับเชิญทุกคนเลยนะครับ
เออ
ขอบคุณ
เดี๋ยวห้องพักกำลังจะเสร็จนะ
อ่ะขอบคุณครับขอบคุณพี่โหน่งครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณพี่
มากขอบคุณครับ
ค่
ขอบคุณพี่
เดี๋ยว
ะ
โหน่ง
ทานกาแฟก่อนแล้วน้องจะได้ทานด้วย
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เพราะถ่ายยังไม่ได้ทานใช่ไหมอ่าลองทานลองทาน
ไปสั่ง
ทำไมเราไม่มาร่องแก่งตรงนี้ล่ะคะคุณก้อง
ปลานึ่งเอาตัวนี้ครับ
โอ้โหปลาเยอะมากน้องควรลงไปถ่ายปลา
อันนี้เป็นสปาปลาไหมมันจะกินเข้าไปทั้งเท้าไหม
ไม่ขนาดนั้นเนาะเขาก็ตอดเนาะเธอเราลงไปให้อาหารปลากันไหม เรียกโอ๊ยโอ๊ยกางเกง เพื่อ
หล่อลื่นไง
เพื่อ
ไม่มีเปลี่ยนด้วย
เนี่ยโอ้โหบอกว่า
ผมเป็นทายาทพระสังนะผมเรียกปลาได้
อ่าไหนลองทำดิเรียกปลาไปหมดแล้วนะ
ปลา นี่ไง
ไม่เราต้องเรียกก่อนเอาอาหารลง
เนี่ยเอาวิธีเรียก
โอ้โหฟินป่ะฟินป่ะ
กินจักรจี้มากเลยนี่นี่ดูนี่เห็นไหม
อ่าดูดีเนาะน่ารักเนาะ
ดูดี
เอางี้ดีกว่ามันไม่เลิศอ่ะ
ยังไงอะ
พี่เก่งพี่เก่งสาดลงมาเลยค่ะเลิศฉ่ำเลยเอาอีกค่ะเอาอีกใส่หัวเลยค่ะใส่หัว
เดี๋ยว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 
ใส่หัวเอาอีกค่ะพี่เก่ง <laughs> เอาอีกค่ะพี่เก่ง
มันเยอะไปโอ้โห อันนี้ก็ฟังเชื่อฟังเขาเหลือเกินโอ้โหเด็ดเดี๋ยวมันเข้าปาก
<laughs> เฮ้ยดีไหมอ่ะ
เขาบอกเป็นหมื่นตัวเชื่อจริง
เธอฉันอยากใส่กางเกงขาสั้นฉันถอดกางเกงแล้วลงไปได้ปะ
ได้อะ
หมอหมอเข้าสารเสกเหรอ
เออ
ว้ายว้ายว้าย
โคมเลยนะ
ใช่อะดิ
อ่าตัวนี้ต้มเค็ม
อีชั่ว
ไปทางนู้นไปไปนู้น
ไปไล่เขาคือเขายังไงเขาก็ไม่ไปค่ะ
เขากินกับมือไหม
อ่ะลองดิลองดิ เสียใจจังเลยอะทำไมเราไม่เอาชุดมาเราอยากเล่นอะ
กลัวเปียกเหรอ
ทำไมอะ
ได้เปียกแน่นะ
<laughs> อย่า
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะทำไมต้องเปียก
น้ำสะอาดไหมสะอาดมากใสเย็น
สะอาด
ไปดีกว่า
ไว้ใจไม่ได้
ลงว่ายาแล้วขึ้นลำบากอีกเนี่ย
หนูหนู
ไป กูไม่เปลี่ยนเกงอีก ก่อนที่มันจะลามการแพร่ขึ้นมาถึงออสโมซิสขึ้นมาถึงนี้